รางวัลที่หนึ่งจงมีแก่เจ้า บอคำ
อันนี้เป็นลาบ
บ่อยากเขาข้าอยากที่เขากินยังมาเศร้ากินเลยจ้ะเธออยากกินอะไรเธอเลือกเอาเลย สวัสดีทุกท่านนะคะ ย่างแบบคุณ อาหารตอนเช้าๆอาหารตอนเช้าๆ โอ้นอาหารเช้าๆมีแต่อาหารเป็นตะสอกเป็นตะแซ่บ
อ้อมหนูกับนี่ค่ะอ้อมหนูหน้าค่ะ
ได้อะไรจ๊ะ
ได้ ไก่
ได้ไก่ มีหลากหลายเมนูให้เลือก
มีหมกหม้อปลานิลมีอาหารทะเลด้วย
อาหารทะเลคือปลาทูตาโต บรรยากาศนี้มันเศร้าค่ะ ตลาดเช้าบ้าน คลิปนี้หนูจะไปใส่ดนตรีด้วยนะคะแล้วเราก็จะลงคลิปเนาะสวัสดีทุกท่านนะคะ จะถ่ายให้ชมเรื่องบรรยากาศตอนเช้าๆนะ ตอนเช้าๆชีวิต อาหารอีสานมีทุกอย่างมีทุกทาง
แม่อยู่คุณบ่คะ นักปลา
ได้อะไรเงินพ่อบ่อันเอาแม่เธอเสียอย่างอีก
ทางนี้ได้ละเอ้ย
แต่ท่านี้เนี่ยแล้วว่า
ทางนี้ก็ขายอยู่
ท่านี้ก็ขายอยู่เพิ่นว่า ฉันยังไม่หิวเธอซื้อเลยเธอกินให้อิ่มเลย
นี่อันนี้นะอยากเป็นหยัง เออไม่บอกไม่บอกไหม
ได้ พอแล้วเหรอ ไม่เอาอะไรอีกมาดูก่อน
25 30จ้า
เออ อันนี้ไงลอตเตอรี่เธอไม่เอาเหรอ เอามีเงินอยู่ เอา เธอไปเอาให้หน่อยไปเธอไปดึงให้หน่อยฉันจ่ายให้ไป สวัสดี FC ค่ะน้องนาจะเอาโชคให้นะคะ น้องนาจะเอาโชคให้น้องเคซี่ก่อนที่จะไปบวชนะคะบวชพราหมณ์
มากมากอะได้ขอ
สุดแมน
เออเอานั่นล่ะ
เรากี่ใบ
เอาหมดแล้วเนาะ
เอาใบเดียว
เอาหมดเลยใบเท่าไหร่คะนั่น
ไหนของร้อยยี่จ้า
เอาหมดเลย
สามสี่ถุงอยู่อ่ะ
เออเอานั่นก็เอา
เอาอันนี้ใบหนึ่งเอาอันนี้ใบหนึ่งเนาะ
เอาหมดเลย
เลขชุดไม่แบ่งจ้ะถ้าเป็นเลขใบอยู่ข้างล่าง
เอาเลขชุดไม่แบ่งใช่ไหม
เอาเลยเอาเลยเอานั่นแหละ
ด้วยค่ะ
สามสี่ถุงเลย
น้องนัทจะให้โชคก่อนน้องนัทจะไปบวชพราหมณ์นะเอาหมดเลยนั่นทั้งสองนี่ อันนี้ด้วย
สื่อเขารู้ทำงาน
จ้า เอ้าเขาขายเป็นชุดแหมเราก็จะได้แหม
มันซื้อชุดแรกชุดเดียวก็พอแล้ว
นี่แหละน้องนัทให้โชคก่อนน้องนัทไปบวชพราหมณ์นะคะ
บทพัง
ขอบคุณมากนะคะตัวนี้นะคะ FC หนักๆเลยนะคะบอกแล้วนะคะไม่บอกอีกนะคะทั้งหมดเท่าไหร่ ไปเก็บตังค์ที่บ้านนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะไป มา เอาเลขบัญชีไปด้วยนะคะ มาค่ะสวัสดีค่ะน้องนัทกินข้าวจี่ไหม
ดีไหมจ้า
ข้าวจี่ร้อนๆค่ะให้เคซี่สักสองอันหน่อย น้องนัทเธอไม่เอาเหรอ ไปเธอไปคั่วกุ้งก่อน มันก็จะมาหาขายน้ำกันเงืดละ นะฮะค่ะนะฮะขายหมูมันเปียง
พี่เก๋เอาผักมาขายได้หมดอ่ะเดี๋ยวจะไปขายหมู
น้องเคซี่ไปวัดมานะคะตรงกับเลขรถน้องนัทนะคะน้องเคซี่ให้โชคแล้วนะคะทุกท่านนะคะขอให้ทุกท่านมีโชคทุกท่านนะคะแล้วก็มาร่วมสร้างองค์ปู่พญานาคกับน้องเคซี่นะคะ เดินมาจากตลาดนิดนึงก็จะเป็นศาลอันนี้คือเป็น ศาลปู่หลักบ้านย่าหลักเมืองนะคะเอาเมื่อวานหนูเอาพวงมาลัยมาไหว้ท่านแล้ว นี่นะคะ อนุโมทนาบุญกับน้องนัทด้วยนะคะน้องนัทก็เขาก็จะเดินทางนะคะ ไปวัดวันนี้นะคะ หนองบัวลำพูนะคะ เราจะไปบวชพราหมณ์นะคะเพื่อปฏิบัติธรรมนะคะ จะมากไปมากมั่นหนูได้เขาที่ น้องนัทเขาก็จะไปบวชพราหมณ์นะคะ เพราะว่าเขาก็จะเดินทางไปเกาหลีนะคะทุกสิ่งทุกอย่างจะได้ไม่ติดไม่ขัดนะคะ น้องหนูก็จะใช้ชีวิตของหนูปกตินะคะ ถึงบ้านน้องเคซี่แล้วนี่ถึงบ้านแล้วนะคะหนูก็จะความสะอาดบ้านหนูก็จะกวาดใบไม้นะคะกวาดใบไม้ กวาดหน้าบ้านรดน้ำต้นไม้นะคะ ทุกวันพระเมื่อวานวันพระรายจ่ายเยอะมากค่ะ สาธุนะคะ มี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  นี่น่ารัก กินข้าวเสร็จแล้วก็จะได้ไปเดินทางนะคะ ก็จะได้กินข้าวคาบเดียวนะจ๊ะเพิ่นก็เลยสิกินข้าวแบบแน่นท้องไปเลย ทำได้ไหมสู้ๆ
โอ้ย
มีมี Stand up Stand up มีมีมี Stand up
สำรวมอินทรีย์หก
สำรวมอินทรีย์หก
สำรวมขันธ์ห้าอยู่
สำรวมขันธ์ห้าคืออะไร
ยากอยู่
อหย่างสำรวมขันธ์ห้า
บ่จำบ่คิดบ่นึกบ่ปรุงแต่ง ไม่คิดในอดีตไม่คิดในอนาคต เข้าใจบ่ ไม่ปรุงแต่งไม่ต้องการความพอใจไม่ต้องการความไม่พอใจ
อืม
พอใจก็ไม่ใช่ไม่พอใจก็ไม่ใช่
อืม
อายุเลยท่านเลยบ่ ต้องอุเบกขาไว้
เธอทำได้บ่ล่ะ
เราเฮ็ดได้บ่ล่ะ
บ่รู้
การที่เฮ็ดได้มันต้องเข้าสมาธิ
อ้าวทำไมเธอไม่เสียบให้ฉันไปตัดเอาใส่ถุงตรงนั้นพี่ก็ได้ข้าวจี่มาน้องพี่โป้ก็อยากกินข้าวจี่น้องอีโน่ก็อยากกินข้าวจี่ ผู้ใดโดนซุกไม่ได้แล้วของแม่ไม่ใช่ของพี่โป้ อ้าวเสร็จหน่อยสุดนี่อยากกินข้าวจี่อ่ะให้นิดนึงก็ได้อ่ะพี่โป้กินเป็นไม้อ่ะพับอ่ะมีอ้วน มีอ้วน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  อร่อยไหมลูก ไปเพื่อนมากินข้าวกี้ แย่งแม่แล้วเห็นไหมอ่ะ เออ นะเพื่อน อ่ะมีอ่ะ อ่ะมีอ่ะ แค่นี้ก็แค่นี้นะคะ